สวัสดีครับไร้สาระนะฮะไร้สาระ ไม่มีสาระอะไรเลยนะครับอ่ะวันนี้ก็ เหมือนเดิมนะครับวัตถุมงคลแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นประเภทวัตถุมงคลที่ไม่ใช่รูปพระพุทธพระสงฆ์บ้างนะครับ ดูสลับกันไป นะครับอันนี้นะฮะปุ๊บมองปุ๊บรู้ปั๊บอ่านก็รู้ <laughs> อ่านก็รู้ว่าเป็นที่ไหนอะไรยังไงใช่ไหมฮะ นะครับแต่ความน่าสนใจก็อยู่ที่ตรงที่ปีพศนั่นแหละนะครับปีพศ แล้วก็รุ่นนะฮะรุ่นรวมพลังนะครับปีพศ23นะครับพศยิ่งลึก นะฮะก็ยิ่งได้พระเกจิคณาจารย์ที่เข้มขลัง อธิษฐานจิตให้ นะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ พระธาตุพนมนะครับ พระธาตุพนมอำเภอธาตุพนมจังหวัด นครพนมนะครับ ปี 2523 นะครับที่จริง เหรียญพระธาตุพนมเนี่ยประเภทวัตถุมงคลประเภทพระธาตุพนมเนี่ยเขาก็สร้างกันทุกปีนะครับสร้างกันทุกปีทุกวาระสร้างไปวัดก็มีเต็มอยู่ในบริเวณวัดนั่นแหละ นะฮะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแล้วก็สร้างเยอะนะครับแต่ว่าเราก็เลือกเอาเราชอบ รุ่นไหน พระเกจิคณาจารย์ ท่านใดปลูกเสกพิธีไหนวาระไหนก็ค่อยไปเลือกไป ศึกษาเอาอีกทีนะครับแต่อันนี้ผมเผอิญไปเจอ เหรียญที่พศนะครับ ค่อนข้างที่จะ เป็นพอมีเขาเรียกพศพอมีพศหน่อยนะครับ ก็คือพศค่อนข้างที่จะแบบ ไม่เชิงว่าลึกนะอยู่กลางๆนี่แหละนะครับแต่ก็เดาไว้ว่าน่าจะมีเกจิคณาจารย์ ในยุคนั้นน่ะเก่งๆน่าจะอธิษฐานจิต บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะก็ตามที่ข้อมูลที่ ไปอ่านดูนะฮะก็เป็นเหรียญ ที่นะฮะ หลวงปู่คำพันธ์นะครับหลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโยเนี่ยนะฮะอธิษฐานจิตนะฮะอธิษฐานจิตให้รุ่นนี้นะครับผมก็ เป็นเหรียญที่ <laughs> ผ่านการเรียกอธิษฐานจิตจากเกจิคณาจารย์ที่เรียกที่เก่งที่มีเขาเรียกมีสมาธิจิตแบบพระโบราณนะครับก็คือหลวงปู่คำพันธ์นั่นแหละ นะครับก็อธิษฐานจิตให้ที่จริงวัตถุมงคลของหลวงปู่คำพันธ์ก็เยอะนะครับเยอะเหมือนกันนะครับราคาไล่ไปตั้งแต่หลักสิบนั่นแหละเพราะท่านก็สร้างเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าสำหรับใครที่ อยากจะมี วัตถุมงคลประเภทพระธาตุหรือพระธาตุพนมเนี่ยนะฮะก็ อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ผ่านการอธิษฐานจิตนะครับจากหลวงปู่คำพันธ์นะครับ การออกแบบเหรียญนะครับก็เหมือนทั่วๆไปเหมือนทุกๆรุ่นนั่นแหละก็ต้องออกแบบเหรียญลักษณะอย่างนี้แต่ว่าเราก็ไปดูที่รุ่นแล้วก็พศเอานะครับพระธาตุพนมก็เป็นที่ประดิษฐานนะครับของพระบรม สารีริกธาตุนะครับก็คือพระธาตุส่วนอุรังคธาตุผมพูดถูกไหมอาจจะออกเสียงไม่ถูกนะไม่ค่อยถนัดบาลีเท่าไหร่ นะครับพระอุรังคธาตุหรือกระดูกชิ้นส่วน หน้าอกของ องค์สมเด็จพระ องค์พระสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับประดิษฐานไว้นะครับอัญเชิญมาโดยเขาบอกตามข้อมูลก็อัญเชิญมาโดย พระมหากัสสปะ นะครับอัญเชิญมาประดิษฐานที่ อำเภอพระธาตุพนมนั่นแหละนะครับแล้วก็มีเทวดานะครับมีพญานาคทั้ง7เทวดาก็เปลี่ยนมา คอยปกปักรักษานะครับ อยู่ตลอดนะครับ ที่จริงในวันสำคัญต่างๆนะครับพิธีสำคัญต่างๆหรือวันสำคัญต่างๆเนี่ยทางพุทธศาสนาเนี่ยนะครับ ก็มักจะนะฮะมักจะเห็นปรากฏการณ์แบบพิสดาร <laughs> มักจะเห็นปรากฏการณ์พิสดารที่อยู่ในบริเวณวัดพระธาตุพนมหรือบริเวณพระธาตุพนมเนี่ยบ่อยครั้งนะ ตั้งแต่อดีตนะฮะจนถึงปัจจุบันนะปัจจุบันเนี่ย นะ คือปัจจุบันเนี่ยนะถ้าใครได้เขาเรียกนะได้ไปหรือเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่นะฮะหรือได้ไปจังหวะพอดีอ่ะ จังหวะไปสบจังหวะพอดีที่เกิดเขาเรียกนะเกิดปรากฏการณ์แบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าโชคดีได้เห็นนะแต่คนในพื้นที่เขาจะเห็นบ่อยนะครับในวันสำคัญต่างๆหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็จะเห็นแบบประเภทเป็น นู่นนี่นั่นบ้างนะครับเป็นแสงเป็นปรากฏการณ์อยู่บนเหนือพระธาตุบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่า จะเป็นการ น่าจะเป็น เดี๋ยวจะหารู้ได้ไง <laughs> น่าจะเป็นการนั่นแหละเทวดานั่นแหละนะครับวิ่งขึ้นวิ่ง <laughs> เสด็จขึ้นเสด็จลงนะครับที่จะมาคอยปกปักรักษาองค์พระธาตุพนมนั่นแหละนะเป็นลำแสงวิ่งขึ้นวิ่งลง บ้างอะไรบ้าง นะครับก็จะเห็นปรากฏการณ์ แบบนี้อยู่บ่อยๆนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันปัจจุบันก็มีการ พบเห็นนะแล้วแต่ว่ากล้องเนี่ยทุกวันนี้คนเขามีกล้องใช่ไหมแล้วแต่ว่ากล้องเขาจะจับทันไม่ทันนะครับแต่ก็จะเห็นอยู่บ่อยๆแล้วก็มีอะไร หลายอย่างนั่นแหละนะฮะต้องอาศัยไปบ่อยๆเอานะครับก็ถือว่าเป็นพระธาตุที่มีความสำคัญนะครับแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์อีกพระธาตุ อีก องค์หนึ่งนะครับของประเทศไทยนะครับใครยังไม่มีโอกาสก็ลองหาโอกาสไป กราบสักการะดูนะครับผม ไปกราบสักการะองค์พระธาตุพนมนะครับก็เปรียบเสมือนการได้ไป เข้าเฝ้าหรือเข้านมัสการองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแหละก็ถือว่าเป็นการแบบถือว่าได้เข้าใกล้สุดๆแล้วสำหรับมนุษย์ปัจจุบันถึงอาจจะเป็นแบบว่าเป็นแค่ พระบรมสารีริกธาตุก็ตามนะครับก็ถือโอกาสไปเที่ยว จังหวัดนครพนมด้วยแหละนะครับเป็น จังหวัดเล็กๆนะครับจังหวัดเล็กๆนะครับ เงียบๆนะครับ <laughs> บรรยากาศก็จะเป็นเงียบๆหน่อยเป็นแบบ สบายๆอากาศก็ไม่ร้อนนะครับอากาศไม่ร้อนวิวทิวทัศน์ก็สวยนะครับแล้วก็บรรยากาศ โดยทั่วไปไม่วุ่นวายเป็นเมืองเงียบๆเป็นอะไรแบบดูแบบอยู่แบบสบายๆนะครับค่าครองชีพก็ถูกอาหารก็ราคาไม่แพงนะครับก็ ใครมีโอกาสก็ลองไปเที่ยวดูสัมผัสแบบ <laughs> แบบ สบายๆอะไรอย่างเงี้ยแบบ local หน่อยนะครับยังมีความเป็น อะไรนะพื้นเพความเป็นดั้งเดิมของชน ชาวบ้านชนเผ่าหรืออะไรต่างๆนะครับก็เขาบอกว่าเป็นจังหวัดที่มีความสุข อันดับต้นๆของ ประเทศไทยด้วยซ้ำนะเป็นเมืองที่ไม่วุ่นวายพูดง่ายๆนะครับผมเป็นเมืองที่มีความสุขนะครับคน ก็อัธยาศัยดีนะครับคนก็อัธยาศัยดี นะครับโดยส่วนมากเนาะ นะครับก็มีไม่ใช่ว่ามีแค่พระธาตุ พนม <laughs> พระธาตุพนมนะครับก็มีอยู่เท่าไหร่ 7-8 พระธาตุที่สำคัญมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ เก่ากว่าพระธาตุพนมก็เป็นพระธาตุไอ้จำปาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าจำผิดก็อภัยนะฮะพระธาตุ ท่าจำปาหรือพระธาตุจำปาอะไรอยู่บ้านหนองผักตบอ่ะอยู่บ้านหนองผักตบโพนสวรรค์อ่ะ จะเป็นพระธาตุองค์เล็กๆหรอกแต่ว่ากรมศิลปากรเขาไปขึ้นทะเบียนไว้แล้วว่าเป็นของเก่าอะไรอย่างเงี้ย นะพระธาตุจำปาพระธาตุเรนูนะพระธาตุมหาชัย พระธาตุ ประสิทธิ์ อะไรอย่างเงี้ยที่ นาว่าใช่ไหมฮะพระธาตุอะไรที่อยู่พระธาตุท่าอุเทนนะครับที่สร้างโดย หลวงปู่ศรีทัต นะฮะแล้วก็พระธาตุนครพระธาตุนครก็อยู่อำเภอเมืองนครนั่นแหละนะก็มีหลายๆพระธาตุแล้วก็แลนด์มาร์คที่สำคัญที่คนไปบ่อยไป <laughs> ชอบไปขอเรื่องอะไรต่างๆบนบานศาลกล่าวเรื่องต่างๆเนี่ยนะฮะก็ จะเป็น ลานพญานาคเขาจะเรียกว่าลานพญานาคอยู่ที่เขื่อนหน้าเมือง เขาจะเรียกว่าเขื่อนนะเขาเรียกว่าเขื่อนหน้าเมือง นะครับที่ลานพญานาคนั่นแหละ นะครับก็จะเป็นองค์ พระศรีสัตนคราชผมออกเสียงถูกไหมพระศรีสัตนคราชนะครับองค์จำประดิษฐเรียกองค์จำลองนะครับประดิษฐานอยู่ตรงนั้นคนก็ นั่นแหละฮะคนก็ไป เขาเรียกนะขอพรนะครับบนบานศาลกล่าวอะไรอย่างเงี้ยขอโชคขอลาภนะก็ถือว่ามีประสบการณ์ดีนะครับแล้วก็มีวัตถุมงคลประเภท รูปพญานาคด้วยที่เป็นพญาศรีสัตตนาคราชนะครับที่เป็นวัตถุมงคลนะครับแต่ว่า แต่ว่ารุ่นแรกนะรุ่นแรกเขาว่าคนนิยมนะฮะแล้วก็ราคาแพงเหมือนกันนะแต่ว่าก็รุ่นต่อๆมาก็มีเหมือนกัน ก็สำหรับใครที่เป็นสายพญานาคใครที่เป็นสายพญานาค เนาะเกี่ยวกับการไปเกี่ยวกับไปดูไปเกี่ยวกับพญานาคเกี่ยวกับเขาเรียกนะความเป็นไปเป็นมาหรือที่นู่นที่นี่มีความเกี่ยวพันกับพญานาคอะไรประมาณนั้นนะครับแม้กระทั่ง อยู่ที่อะไรนะ หินที่เป็นคล้ายๆอะไรนะภูลังกาภูลังกานี่ ขึ้นบึงโขงหลงหรือขึ้นบ้านแพงเนี่ยภูลังกาเนี่ยผมจำไม่ได้น่าจะบึงโขงหลงหรือเปล่า ภูลังกาติดกันกับอำเภอบ้านแพงก็นั่นแหละฮะสายริมโขงก็ไปโลด นะครับอ่ะนะครับเหรียญก็ เนาะอันนี้เป็นเหรียญอะไรเนี่ยเหรียญเงินหรือเปล่า ผมดูไม่ค่อยถนัดกระไหลเงินกระไหลเงินนะลงยา นะลงยา นี่ ไม่มีเก๊หรอกมั้งเนาะเพราะว่าราคาเนี่ยนะฮะราคาเนี่ย ไม่ได้แพงนะฮะราคาอยู่หลักสิบหลักร้อยอยู่เลยนะครับเพอหลักสิบเพราะว่าสร้างเยอะมากนะครับสร้างเยอะมาก นะก็ไม่รู้ว่าจำนวนสร้างเท่าไหร่นะครับแต่เยอะ นะครับสร้างทุกปีแล้วก็สร้างหลายวาระเราก็ไปเลือกเอาที่เราชอบวาระไหน นะครับอันนี้จะเป็นรุ่นรวมพลัง รวมพลัง 2523นะฮะเขาบอกตามข้อมูลเขาบอกหลวงปู่คำพันธ์ อธิษฐานจิตนะครับแล้วก็ใช้ยันอะไรนี่แหละผมจำชื่อไม่ได้นะฮะมันเป็นยันแบบนี้แหละ นะครับก็ เลี่ยมแขวนก็ได้นะครับเอาไว้บนหิ้งพระไว้บูชาก็ได้นะครับเลี่ยมแขวนก็ได้นะครับมีพุทธคุณเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ถ้าผ่านพิธีบวงสรวงอธิษฐานจิตอะไรที่ดีแล้วนะครับผมก็จะมีเทวดาเนี่ย นะคอยคุ้มครองดูแลนะเดินทางไปไหนใกล้ไกลไปที่ใดนะก็จะมีเทวดาเนี่ยนะฮะคอยคุ้มครองอยู่ตลอดเวลาสำหรับพระเครื่องหรือวัตถุมงคลที่ผ่านการอธิษฐานจิต อธิษฐานจิตกับปลูกเสกเขาว่าคนละอย่างกันนะ <laughs> แต่ก็ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแล้วผมก็ไม่ได้ร่ำเรียนอะไรมาแต่เขาบอกว่าการอธิษฐานจิตก็คือขอพุทธบารมีของพระพุทธเจ้านะในการ ให้เกิดความเป็นอะไรนะเป็นความขลังนั่นแหละ นะฮะหรืออธิษฐานจิตขอนั่นแหละขอพุทธบารมีนั่นแหละนะบางทีก็เทวดาก็จะมาที่คอย คุ้มครองให้อะไรอย่างเงี้ยส่วนการปลุกเสกก็จะเป็นทาง เล่นแร่แปรธาตุอิทธิฤทธิ์อะไรประมาณนั้นละมั้งเนาะผมก็ <laughs> ไม่ได้ศึกษาอะไรเยอะแต่ฟังคร่าวๆมาเขาก็เล่ามาอย่างนี้ก็เอามาเล่าต่อประมาณนี้คงไม่ได้เจาะลึกอะไรมากเพราะผมก็ไม่ได้ เรียกนะไม่ใช่จอมขมังเวทเป็นแค่คนแบบธรรมดาที่ เก็บสะสมนะเก็บ พระเครื่อง ปีกเล็กปีกย่อยอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆนะครับก็ไม่ได้ ร่ำเรียนเกี่ยวกับไสยศาสตร์หรือพุทธศาสตร์หรืออะไรต่างๆมากมาย นะครับผมอ่ะนะครับก็ประมาณนี้เนาะนะครับใครที่ชื่นชอบนะครับเหรียญแบบ เป็นรูปพระธาตุเนาะนะครับอันนี้ก็ ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมกันแล้วกันราคาก็แล้วแต่จะเจรจากันนะฮะราคาน่าจะไม่เกิน 200-300 หรอกสวยๆนะแบบนี้ก็น่าจะ 40-50 บาทนะครับแต่ว่าโอเคเราเอาของมาแขวน เอามาติดบ้านติดเรือนก็ได้นะสวยนะออกแบบสวยเห็นไหมลายกระหนกลายอะไรอย่างเงี้ย สวยอยู่นะนี่เห็นไหมด้าน หลังนี่เดี๋ยวผมจะไปประกบใส่ พระเครื่องอย่างนี้ดีกว่า ผมก็ชอบแบบว่ากรอบหนึ่งใส่2องค์อะไรอย่างเงี้ยหน้าหลัง <laughs> มันคือบ้านคือเมืองผมเด้หอยพระนี่นะฮะ ชอบเอาไปประกบ เอาใส่2องค์นี้ไงใส่2องค์ กึ๊บอย่างนี้เลยเราจะได้แบบแขวน2 in 1ใครจะลอกเลียนแบบก็แล้วแต่เนาะนะฮะ นี่วันนี้ก็แขวนแล้วเห็นไหม สมเด็จวัดปราสาทพิมพ์แจกฟรี นะครับได้มาก็ลองแขวนหน่อยแขวนหน่อยเดี๋ยว พระจะน้อยใจว่าเอามาแล้วไม่แขวน นะฮะอ้าวโอเคนะครับสำหรับ รายการไร้สาระนะฮะชมพระเก่าพระใหม่สเพเหระทั่วทิพย์ทั่วแดนดูไปตะพื้ตะพื้นี่แหละดูแก้เซ็งไปเนาะนะครับผม ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการไปเขี่ยกองหาพระมานั่งโม้กันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ